แกบอกแกไปเล่นยิงปืนอ่ะ
โคนันต้องมาละ วันนี้เราจะช่วยเหลือประชาชนกันมึงคิดว่าใคร
คนมีประทองเยอะ
คนที่เคยโดนแหละลุงจริง
อืม
สนับก็เยอะ
แต่วิเชอร์มันว่าไปสร้างเรื่องให้กับ ไปคุยกับผู้หญิงเยอะนะ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นผลตอนเนื่องนะ
เขาบินไปแล้วลุง
อ๋อ บอกช่างติดต่อกูสักคนหนึ่งเด้ ให้ช่างติดต่อ
ช่างช่างช่างเอฟก็ได้ครับเพราะว่าเขาก็ยศใหญ่อยู่ในช่าง
ครับของตำรวจ
ทำไมต้องจำคุกอ่ะ
อ่าผิดวินัยไงครับผมปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดครับ
แค่คนเดียวเหรอครับ
ผมเป็นคนสั่งการครับผมไม่สามารถคุมลูกน้องได้ผมก็ไม่ควรที่จะเป็นหัวหน้าคนถูกต้องไหมครับ
ไม่น่าจะใช่นะครับ
ไม่ได้ครับแต่ผมรับผิดแทนลูกน้องผมเอง เพราะลูกน้องเขาต้องฟังผมอยู่แล้ว
คือถ้าคุณสั่งการดีอ่ะ ผมว่าคุณสั่งการ
อ๋อผมผมยอมรับครับว่าผมผิดเองอ้าว
อ่ะ
หายไปแล้ว
อ้าวตมดึง
ถ้าจะไปคุกใหญ่แหละ
เอาไปคุกใหญ่อ๋อ
อ๋อ
น่าจบแล้ว
คุณตำรวจผมถามอะไรได้ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมติเขามีอาวุธในตัวแล้วโดนอย่างเงี้ยอาวุธเขาหายทำยังไงอ่ะ
เอาทำทำอะไรไม่ได้ทำใจ
โอ้ย
อันนั้นทำใจ
ครับลุง ถ้าลุงพูดก็
หมายถึงหมายถึงปล้นธนาคารหรือว่าอะไร
ถ้าเขาโดนจับเป็นตัวประกันแล้วเขามีอาวุธแล้วถ้าตำรวจทำอย่างนี้ แล้วเขาโดนโจรแทงอะครับคือตำรวจจะรับผิดชอบยังไง
ยาก
นั่นน่ะสิ
ยากว่ะ
ตำรวจจะรับผิดชอบยังไง
อันนี้อันนี้เขาเป็นของเขาด้วยนะส่วนหนึ่งที่เขาเอาอาวุธ แต่มันก็ไม่ได้ว่ะเขาก็ต้องพก
ใช่ครับมันเขาเขาไม่รู้ว่าจะโดนจับเป็นตัวประกันเมื่อไหร่
นั่นสิ ถ้าโดนถ้าโดนอุ้มที่กาลาด
ครับลุง ต้องการยอดนักสืบโคแม็กเปล่า เห็นได้ข่าวว่ามีคนโดนโดนอุ้มเข้าปล้นธนาคาร
ใช่ครับน้องโดนอุ้มเข้าตรงที่ปล้นธนาคาร
สนใจโคแม็กรับเรื่องให้ไหมเดี๋ยวจะสืบให้ว่าคือใคร
ลุงลุงคิดเท่าไหร่อะครับ
เอานอนเนาะเลยห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ใช่
ได้ครับลุง
โอเคเดี๋ยวไปหาที่โน่น
ใช่ แต่ว่าถ้าเขาอยาก
ไอ้ กูกำลังเริ่มงานเป็นโคแม็กมึงต้องไปสืบให้กูด้วยว่าคือใคร กูรับงานไปแล้วห้าหมื่น
ได้ แต่ดีไม่ดีนะลุง คนคนในวงในเขาจ้างกันเองนะ
อันนี้หลวงพ่อเห็นด้วยนะ
อืม
จริงๆตอนที่ผม
ใช่ผมก็ว่าอาจจะมีคนจ้างกัน
คือตอนที่ผมไปเป็นอ่า เป็นอาสาที่ว่างๆว่างๆอืมมันมีนะลุงอย่างเงี้ย
ปักเชมึงไปเสิร์ฟมาได้ว่าเป็นใคร
ได้ครับ
น่าจะมีไม่กี่คนในเมืองที่กล้าทำ
ใช่ผมก็ว่างั้นแหละ
ไอ้ตีอาจจะไม่กล้าไอ้ตีอาจจะไม่กล้าแดดดี้เนี่ยกล้าแน่นอน แดดดี้ละสอง ไอชบาสาม และใครอีกคนหนึ่งวะ ไม่มีแล้วนอกนั้นไม่มีอ่ะถ้าไม่ใช่พวกเราอ่ะ ไอ้สมชายเหรอ
เขาติดตู้ปลาอยู่เขาไม่น่าใช่
เออไอ้สมชายไม่ได้
เขาติดคุก
เนี่ยที่กูเล็งไว้มีสามคน ถ้าไม่ใช่พวกนี้แสดงว่าเป็นวงใน
มีแนวโน้มว่าจะเป็นพี่แดดดี้สูงมากเลย
อืมแดดดี้น่าจะเป็นแดดดี้ แดดดี้รู้เยอะเหมือนกัน คอนเนอร์คอนเนอร์ตัดทิ้งไปเลยมันน่าจะไม่ทำอะไรอย่างนั้นหรอกอาจจะ ไม่แน่อะคอนเนอร์กูให้แปดสิบยี่สิบ
คอนเนอร์เขาอาจจะไม่เข้ามานานหรือเปล่า
เดี๋ยวกูต้องเดี๋ยวกูต้องไปคุยกับไอ้นั่นก่อนว่ามันมันไปทำเรื่องอะไรกับใครไว้กูต้องไปหาไอ้นี่ก่อน
ใช่ครับมันต้องมันต้องไปหาต้นตอก่อนว่าเขาไปทำอะไรไว้
ไปเดี๋ยวไปหาต้นตอทำงานละ
ก่อนไหม
ไม่ไอ
เฮ้ยได้เงินแล้วเด็กห้าหมื่น
ลุงลุงหน้าแมนมากเลยนะตอนเนี้ยหน้าหลอกกว่าไอ้แจ็คกี้ตอนเนี้ยเอาจริง
ได้เงินห้าหมื่นแล้วต้องจ้างทนายแล้วนะแบ่งทนายแล้ว ถ้าเราทำไมช่วงนี้ทนายรวยอย่างไว้สัตว์
รวยจัด
ได้วันละเป็นแสนแล้วมั้งน่ะ
ถ้าขึ้นศาลทุกคดีนี่คือรวย
เออ
อืมผมว่า
ว่ามึง ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
มึงขี้โม้กูไอ้แจ็คกี้มึงนั่นแหละ กูรู้ต้องนานแล้วแต่กูไม่อยากพูด ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ไอ้คนไหนโดนปาไฟ
อยู่ในตู้ครับ
อยู่ในตู้ครับ
อ่า ชุดดำมีคนใส่อยู่ไม่กี่คนนะครับตอนนี้ที่แบบชุดทำงานก็ โจทย์ทุกคนก็ใส่หมดนะผมว่า คอนเนอร์ไม่ใช่ละ
กูดูเชิงละ ฮัลโหลช่าง
เป็นเป็นลูกเสียงของของนั้นแหละ
ของ
ของพี่เอ๋ยแหละครับลุง
เอ่อกูตอนนี้กูได้รับงานมา มาสืบคดีเรื่องมึง เรื่องคนปาไฟ
ครับ
เล่าหน่อยดิว่ามึงไปทำอะไรใครบ้าง ในช่วง
ไม่ไม่
ช่วงเนี้ยมีใครแค้นไหม
ลองเล่าเหตุการณ์มา
เปิด
ไม่เปลี่ยน
บันทึก
ผมไม่เปลี่ยนชุดอยู่ครับลุงแล้ว ทีนี้ไม่รู้ใครเข้ามา ผมเปลี่ยนชุดกับหมออยู่สามคนแล้วหมอประมาณสามสี่คนเนี่ยแหละครับ
หมอโดนไหม
หมอโดนครับ หมอโดนสองคน
แล้วหมอมาช่วยมึงไหม
ไม่ไม่
น่าจะโดนอุ้มไปเลยครับลุง
แล้วหมอไม่ช่วยด้วย แปลก
ยี่ห้อรถ
อืมอยู่กับหมอด้วย
ยี่ห้อรถ
มันเป็นรถของประชาชนชั้นที่สองครับลุง
อ๋อเตรียมการมาดี
แต่งตัวยังไง
ใส่ชุดสีดำครับ ทั้งหมวกทั้งอะไรหมดเลย
กูว่าแดดดี้
เตรียมเตรียมเตรียมการมาดี
เสื้อฮู้ดหรือว่าอะไร
ฮูดดำฮูดดำที่ปิดหมวก
ฮู้ดดำกางเกง
ใช่ใช่ใช่
ยีนสีดำ
สีดำไหม
ใช่ใช่ใช่
กูว่าแดดดี้ฟันธง
นั่นแหละผมก็ว่าแนวโน้มไปทางพี่แดดดี้
ใช่แดดดี้
อ่า
ตอนนี้กูเล็งแดดดี้ให้มึงละหนึ่งคน
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะมีไอตีด้วย
อ่ะสอง
เป็นไอตี ไอตีรู้รู้วิธีการเข้าเข้าไปในนั้น
ตีด้วยเหรอ
เพราะว่ากูเคยเอามันเข้าไปเป็นหมู
ถูกครับ
รอบหนึ่ง
จริงนี่จริงใช่ใช่ใช่
กูเลยเล็งไปหาไอตีด้วย
ใช่
มึงไปทำอะไรใครไว้บ้างไหมลองวิธีนอกนั้นเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก
มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เอ่อชู้สาวไหมมีชู้สาวใช่ไหม
ไม่มีไม่ไม่มีครับ
มีแน่นอนอันนี้มีแน่นอนมีแน่นอน
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆถ้าชูถ้าชู้สาวนี่กูฟันธงแดดดี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเอาดี
ไม่มีครับไม่มีครับลุงไม่มีแล้ว
ชู้สาวชัวร์
ไม่มีครับ
ๆมึงไปจีบใคร
ต้องถามว่ารู้จักจำปีไหม
มั่วไหม
จำปีไม่ไม่รู้จักครับจำปี
โอเค
อ่าถ้า
ไม่น่าใช่แล้วนะลุง
ไม่น่าใช่นะเพราะพี่แดดดี้เขาก็แค่จำปีนะตอนนี้
ต้องถามว่าเป็น
มึงอยู่กับหมอชื่ออะไร
อ๋อหมอตุ๊ดครับหมอตุ๊ดหมอตุ๊ดลุง
ยากเลย
อืม
อยู่กับผู้หญิงใช่ไหมถูกต้องไหม
อืมหมอผู้หญิง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไง
หมอผู้หญิงอืม
แล้วบอกไม่มีชู้สาวคุณโกหกนะ
คือเอาง่ายๆถ้าไม่ใช่พวก
ไม่งั้น ผมสืบไม่ได้นะ
กูอะตัดตัวเลือกตัดตัวเลือกออกไปเยอะมาก
ใช่เยอะจัดๆเลยแหละ
ใช่ เพราะว่ากูตัดไอ้ชายทิ้งไปไอ้ชายอยู่ในตู้ปลา
การเมืองไหมมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวไหม
การเมืองครับผมเป็นอ่าเลขาของว่าที่นายกเลยครับ
อืมว่าว่าที่เลยเหรอยังไม่เลือกตั้งเลยนะ
เขาบอกให้ให้ให้เรียกประมาณนี้ครับ
โอ้โหแต่เบอร์เก้านะคุณวิเชอร์ยังไงก็ฝากเบอร์เก้าไว้ด้วยนะ
ว่ามึงน่าจะโดนโดนจ้างฆ่าละมั้ง
น่าจะประมาณนั้นครับ
อาจจะเป็นไอ้พวกนี้ด้วย
connection กันเองนะมี connection กันเองด้วย
อันนี้กูตีไปหลายเลยเดี๋ยวกูจะ scope ให้เล็กๆตอนนี้ scope ไกลอยู่ตอนนี้คูณสี่เดี๋ยวกูจะทำให้เหลือ
ลุงครับตอนนี้
คูณหนึ่ง
เบื้องบนอัปเดตมาว่า ถ้าลุงหาคนร้ายตัวจริงได้เพิ่มให้อีกหมื่นหนึ่งครับ
เป็นเท่าไหร่
จากที่เดียวกันไว้เป็นหกหมื่นครับ
โอเค
ถ้าแสนหนึ่งจับได้ตอนนี้เลย อันนี้จริงๆนะจริงจริงจริง
แต่ขอโทรหาแดดดี้เนี่ย
ได้ อืม เวเลสไน
เออ มีคนรู้ไหมว่ามึงเป็นเลขาพี่เอ๋ย
คนก็น่าจะรู้ครับเพราะว่าผมเดี๋ยวนี้พี่เอ๋ยเรียกเรียกหาประจำครับ
โอเค
ไม่เป็นไรน่าสงสัยแล้วฮะ
ตะโขบคนแค้น เรื่องชู้สาว
ชัวร์เรื่องนี้ชัวร์แน่นอนฮะ
ใช่มึงไหมถ้าใช่มึงก็บอกว่าใช่มึง เร็วๆกูจะได้เอาตังค์อย่างมัน พอตังค์เสร็จได้ทุบแม่งทีหลังเลยถ้ามันทำมึงอ่ะ ใช่มึงไหม
อืมไม่ใช่ฮะ เปิดไฟปาแม่นปาไม่ต้องแม่นก็ได้ใช่ไหมระเบิดไฟ
ใช่แค่ยืนเฉยๆอยู่ในร้านเสื้อผ้าก็โดนแล้วไม่จำเป็น
อาจจะเป็น ว้าว
คนร้าย มีหนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม อันนี้แน่ๆนี่นี่ชัวร์ชัวร์ชัวร์
เฮ้ย
จ๋า
ใคร
ตือครับ
อะไรนะ
ชื่อตือครับ
ไอตือ
ครับผม
คุกเข่าหน่อย
โอ้โห
ตอนนี้กำลังตามหาคนร้ายอยู่
Now
ใส่ชุดดำแล้วคุกเข่าเลยนะ
Now
เรื่องอะไรล่ะครับเนี่ย
Get on the ground. Shut the fuck up bro.
โอเคแมน
โอเคไม่เป็นไรลุกขึ้นเลยโทษทีครับผม
ครับผม ขอให้เจอไวๆครับผม
หนึ่งเดียวเท่านั้น คนร้ายก็คือ
คนร้ายคือ อาจจะเป็นกูก็ได้นะ
<laughs> อาจจะยกอาจจะหยิบตัวพลาด พี่แดดดี้ไม่รับครับน่าจะไม่อยู่
อืม
ตัดทิ้งได้เลยฮะ หรือว่าจะอยู่ช่วงเวลานั้น
scope เล็กลง อาจจะอยู่ช่วงเวลานั้น
แล้วก็ออก
เออ
รับงานเสร็จแล้วก็ออก
ใช่สำเร็จแล้วเอาออก
อืม
แล้วมาช่วงเวลาปล้นธนาคารพอดีถ้ากล้าทำขนาดนั้นมันก็ไม่ยาก
อาตี๋ข้างหลังครับ ชัวร์
โอ้ครับว่า เอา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 
เฮ้ยมึงขับรถอะไรมึงอ่ะ
เอาเอา ลุงอะขับรถอะไรของลุงอะ
อ๋อ
อ่ะมึงไงไงมึงยาวไงอ่ะมึงยาวไงอ่ะ
เออลุงอะขับอะลุงอะขับไปดิ
อ๋อ
มึงยาวไงอ่ะ
ขับอะไรก็ไม่รู้อะว่าหลบไปแล้วด้วยว่าขับตามถูกด้วย
มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึง
ดูเถียงเถียง
เออ
ลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิมึง
เถียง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 
ไม่ลงไม่ลง
ลงมาดิ
เถียงเถียง
ไม่ลง
ขึ้นเขาโอ้โหดู
เล่นลิ้นเหรอตีเล่นลิ้นเหรอ
อืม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  ว่าคือจะพามาเขาอากินะว่างั้น
ไอตีเล่นลิ้นเหรอ
อ่า อืม
อ่านั่นแน่ซึกแตกแก่เลยวะ
ขอให้ชนไวๆนั่นไง
อะไรลุงเนี่ย
เคียติดโครงเหล็กไอสัตว์ถ้าไม่ติดโครงเหล็กนี่ล่วงไปแล้ว
ใช่ ติดเป็นไงถ้าเมื่อกี้ผมยิงโดน
นั่นแน่ โอ้ยรถปิ้น โอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันว่าตีเว้ย
จังหวะนี้ฉากไล่ล่าอาตี๋และลุงแม็กนะฮะ
ว่ามันขับรถวิบากเก่งอย่างวะ
อยู่ที่ ตำรวจปล่อยได้แน่ครับตรงนี้ น่าจะไปทำยงทำยาแล้วก็หนีตำรวจกันก่อน เฮ้ย
ไปไหนแล้ววะ
เขาได้หายไปแล้วฮะ ฮึม
อ่าประกาศบอกแก๊งเราทุกคนล่าแก๊งไอ้ตีให้หมดเลย โพสทวิตเลย
ได้ฮะ
แก๊งไอ้ตีทุกคน ให้มันหนีไป แก๊งอาตี๋ป่ะ
ใช่ครับ
ลงไปฆ่าดิ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแกงหนีแล้ว
มีของอะไรไปดูดิ
นะ
มีอะไร
มีพวกยิบย่อยๆของใช้ ปกติปกติของทุกวันพวกข้าวพวกกล่องอะไรครับ
ลืมงัดรถไปงัดรถก่อน
โอเคฮะ
ใส่เกราะไว้ด้วยมีเกราะป่ะ
ไม่มีครับต้องไปทำ
ดูไว้เผื่อมา เลขอะไรแจ็ค
หนึ่งห้าเก้าครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
เอาไหมกูเนี่ย
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยถ่ายรูปก่อน
โอเคครับ
เฮ้ย
ครับลุง
ถ่ายรูปเด็กกูได้บูมาสามสิบเมตร ถ่ายรูปถ่ายรูปคู่รถเนี่ย ขอบคุณตีสำหรับบูสามสิบเมตร
ได้เลยลุง
เนี่ยมายืนเนี่ยมายืนเนี่ยแท็กซี่มายืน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 ใกล้ๆมายืนใกล้ๆเออเดี๋ยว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 จะถ่ายรูป
เรียบร้อยครับ
โอ้ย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 ตายปะเนี่ยไอ้สัตว์
ลุง
แตก
แป๊บนึงกูเป็นหมอโอ้ยเฮียเอ้ย
หมอมาครับลุง
โอ้ยเฮียเอ้ย
ผมใส่รถให้กัน
ตามมาตามมา
ให้ผมเรียกช่างไหมครับ
เอาเดี๋ยวมาเลย
ลองรูปแป๊บนึงครับลุง
พี่อยู่เฉยๆฉีดยา
ประชาชนมันเดือดจริง
เต็มไหม
ๆเต็มครับ มีขาด้วยครับลุง อันนี้คือเรายังล่าอยู่ไหมครับ
แกล้งมันเฉย
อ๋อ
แต่กูได้บูมาสามสิบเมตรอะ <laughs> กูดูดิกูอยากรู้ว่ามันจะพูดกับกูยังไง ลุงก็เกินไป มึงเห็นดูประกาศยึดแกป่ะ
เห็นแล้วพอพอโพสต์ปั๊บประกาศยุบแก๊งเลย
อ่าอันนี้พวกเราครับบอลแวร์อันนี้บอลแวร์
มีบูเป็นตัวป่ะ
ไม่มีครับลุง
อันนี้ใครวะเนี่ย
อ่ารถด่วนซ่อมรถ
ช่างครับคันไหนเอ่ยครับ
เอ้ยไอ้บอลแวร์ปิ่นโตป่ะ
ไม่มีมีลงเลขอะไร
ไอ้เอาให้ลุงให้เลขหนึ่งห้าแปดให้ลุง
เลขหนึ่งห้าแปดกูแกล้งไอ้ตีเฉยๆกูอยากรู้มันจะทำยังไง เราประกาศล่าปุ๊บแม่งยุบแก๊งเลยไอ้สัตว์อย่างเกี้ยเลย
เรียบร้อยครับ
เอ้ยบอลแวร์ขอบขอหน่อยหนึ่งห้าเก้า
อ่าฮะ
หนึ่งห้าเก้า
มีแค่ไหนซ่อมอยู่ไหมเอ่ย
โอเค
หมดแล้ว
thank you
เมื่อกี้ลุงลุงแทงเหรอโพสทวิตอ่ะ
ใช่
ว่าเรียกว่าเล่นกันแล้วเก็บโคเลย
มีกล่องไหมแจ็คกี้
มีมี ชัวร์
เดี๋ยว
หกเก้า
ไม่เป็นไร
ที่มันมีหมอมามาแล้วนี่ลุงเมื่อกี้นะฮอมันลงมา ศพไปแล้ว เรียบร้อย
น่าจะไปแล้ว
เรียบร้อย เอ เค เอ
ยังไงมาละ
โอ้โห อ่ะเลือกได้อะไร ว่าถามไปเนี่ยว่าทำอะไรให้
รอเขามาก่อนเขามาหรือยัง
ขับสวนมาแท้ๆชนว่าก็บอกลุงไอชน แล้วไปบอกว่าขับรถอะไรภาษาอะไร ชอบเหลือเกิน
รอก่อนแป๊บ
รอเขาก่อน
ชอบจริงๆไอ้แจ็คกี้ด้วย ขอบคุณบูสามสิบเมตร
Thanks for donation ไง
อ๋อนี่แสดงว่าเพิ่งทำบูกันมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะว่าถ้ากูหรือเอาบูไปอีกอะ ก็ไม่ต้องคุยแล้วไม่เป็นไรต้องคุยกันแล้ว
งอนงอนเฉยเลย
เอาอีกแล้ว
งอนละนา
เพราะเป็นเรื่องที่มันไม่ผมก็ลุงต้องการอะไรครับว่าถามจริงๆอะ
กูจะมาถามเฉย
จะถามว่าอะไรครับ
ว่าใครเป็นคนปาไฟใส่ช่าง
ว่ามีไฟสักเม็ดสักอันไปเนี่ยในตัวเนี่ยพวกไม่มีใครมีเลย
ไหนดูหน่อย
เชิญ
มึงทำแล้วปลาก็ได้ลูกหนึ่งไง
เอาไปเก็บเอาไปเก็บแล้วเปล่าอาตี
เก็บเปล่า มึงคิดดิว่ามึงคือเซเว่นเต๋
อะไร
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไง
ขอบูคืนสามสิบเมตรครับปกติจะไปทำให้คนอื่นให้เขาเวลหนึ่ง
ก็ดีจังอะ
เพราะลุงว่ารู้พวกลือเวลหนึ่งกันหมดแล้วคนอื่นก็เวลหนึ่งเขากำลังรอความหวังจากอัวอยู่ให้เขาเวลหนึ่งว่าจะไปทำให้เขาเวลหนึ่ง
อันนี้แลกข้อเสนอ
ถ้า หรือไม่สงสารเขาก็สงสารอัวหน่อย
อันนี้แลกข้อ
ไม่สงสารว่าสงสารเขาหน่อยเถอะอ่ะอะไรครับ
มึงต้องไปหาตัวคนร้ายมาให้กูด้วย ถึงกูให้บู
อะไรนะ
โอเคไหมมึงต้องช่วยกูหา
ใครอะมันคือใครอะ
มันขว้างใส่ช่าง
แล้วช่างเกี่ยวอะไรกับลุงอะ
มันจ้างกูกูคือโคแม็ก
โคแม็ก
คนนิ่ง
โอเคนะ ถ้ามึงตามหาไม่ได้มึงก็ผิดลูกผู้ชาย ไปสืบมาด้วย
ได้ขอบูคืน เลขเจ็ดสิบห้า
เดี๋ยวเบอร์เก้าด้วยนะ
เอาเดี๋ยวเอาในรถก่อน
ยาวใหญ่ยาวใหญ่ต้องเบอร์เก้า
อย่าลืมเบอร์เก้าใช่
ตกลง
ยาวใหญ่ต้องเบอร์เก้า
ก็พูดว่าพิมพ์อะไรมา พิมพ์อะไรมา
ไอเราก็ต้องประกาศเราก็ต้องประกาศกับเด็กแก๊งแก๊งแก๊ง
โอ้ไม่ได้มีแก๊งอยู่แล้วโอ้ไม่ได้มีแก๊งอยู่แล้วหรือตีกันเองว่าโอ้เป็นแก๊งโอ้ไม่ได้เป็นแก๊งกันอยู่แล้วโอ้แค่ทำทำงานร่วมกันเฉย
ขอบคุณครับ
ไอ้แก๊งอะไรเห็นโพสต์ทวิต
เห็นโพสต์อยู่ว่าแก๊งตี
ไม่ต้องพูด
สเก็ต
แก๊งตีรวมสเก็ต
โอ้แยกส่วนให้เขารู้อะไร
ตีเปล่าเบอร์อะไรฮะ
อ่าแล้วก็เลือกกูด้วยเบอร์เก้า
หัวคะแนนไม่ใช่เหรอยี่สิบกว่าคนเลยนี่
หัวคะแนนนะ
เออมึงเลือกกูด้วย
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
ส่วนนั้นดิลุงบอกไปเองแล้วอ่ะ
คนละคนละเท่าไหร่
นั้นดิ
คนละเท่าไหร่
คนละ
สองหมื่น
โอ้โห
โอ้โห
ยี่สิบคน
กูเอามึงเลยไหม กลัวเลยไหม
คุ้มคุ้มอาตีคุ้มเลย
คุ้ม
งานให้อัวให้อัวห้าหมื่นลูกน้องคนละห้าพัน
เฮ้ย ให้มึงคนเดียว
ไม่เป็นไร
ให้มึงคนเดียวคะแนนวันพรุ่งนี้โอเคไหม
เขาลงคะแนนวันพรุ่งนี้แล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าวันไหนแต่ว่ากูซื้อมึงคนเดียว
ยังไม่ปลาใสเลย
นั่นก็ซื้อมึงคนเดียวไง
ซื้ออัวคนเดียวแสนหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่ซื้อมึงแล้วมึงก็ต้องเอาลูกน้องมึงมาด้วย
ก็ใช่ไงก็ซื้ออัวก็แสนหนึ่ง
ทำไมราคามันขยับขึ้นขยับ
ก็ครึ่งหนึ่งไงครึ่งหนึ่งไงกูเอาบูคืน
ที่ห้าหมื่น ที่ห้าหมื่นให้น้องคนละห้าพัน
ลุงครับ
โบเกินห้าแล้ว
ไม่แต่กี้ที่มันอยู่กับกูก็คือของของกู
สงสารกูบอกแล้วไงไม่สงสารกูก็จริงแต่สงสารคนอื่นที่เขายังเวลเป็นนิวบี้เขานี่
ห้าหมื่น
โอ้
ครึ่งนึง
เป็นนิวบี้อะไรเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย
ราคาพิเศษเด้เต๋
รถที่เอามาให้อ่ะเบิกทุกครั้งอ่ะยางหลังแตกทุกครั้งเสียตังค์ซ่อมทุกครั้ง
รถอะไร
ซ่อม
รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
คันไหน
ที่ให้มาไอ้หกหมื่นนี่ไปซื้อมา
อ่ะฮะ
เบิกทุกครั้งยางแตกทุกครั้ง
กูขายเพื่อมึงเพื่อความหวังดีนะกูไม่ได้ขายเพื่อเอามาแกล้งมึงนะ
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าเรื่องเนี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้หรือเปล่า จริง
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
มันไม่เกี่ยวกูรถมึงแล้วไง
โอ้ ว่าตังกิกตังกิกใจทำไมขายวะต้องมีอะไรนะว่าได้
ไม่มี ไม่มี กูใจดี
แก้ไม่หายด้วยแก้ไม่หายด้วย
มันเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่า
เสียตังค์ครั้งละพันอ่ะ
โปรโมชั่น
โอเคห้าหมื่นนะขึ้นราคายี่สิบคน
หกได้ไหม
เดี๋ยวต่อเดตีมีราคามิตรภาพอ่ะฮัลโหล กูไม่เคยยุ่งกับแก๊งมึงเลยนะถ้าเป็นคนอื่นกูกดยับยับแล้วนะเต๋
บินอ่ะบินอ่ะอ้วก็ยังไม่ได้
บินอะไร
ที่จะบอกจะช่วยจ่ายหนี้
ก็กูช่วยรถมึงไปแล้วนี่ไงเมื่อวานไงเมื่อวานเนี่ยกูช่วยเรื่องรถมึงไป
เงินเป็นรถคนอื่นเขาบินก็อยู่ที่ตี
แล้ว รถอ่ะช่วยไปแล้วช่วยไปแล้วรถช่วยไปแล้ว ก็เมื่อวานขายรถให้จริงกูจะขายแปดหมื่นกูก็เลยเออเห็นมึงไม่มีรถอยากได้รถกูเลยขายที่มึงจริงกูจะเก็บไว้ก็ได้ไม่มีปัญหาเลย
เรียบร้อยลูกน้องลื้อโดนแล้วลูกน้องลื้อ
เจอกัน
โอเคไปเจอกัน
พี่บูเข้าของ
ไป